สวัสดีครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้ หั่นหมูก้อยครับ หั่นไว้ย่างก้อยครับพี่น้อง หั่นก่อนครับ หั่นก่อน หั่นแล้วแล้วพี่น้อง ดังไฟก่อนครับ ดังสูตรใหม่ครับ จุดแก๊สใส่เลยครับ จึงติดเร็วครับพี่น้อง ได้เวลาย่างแล้วครับพี่น้อง ย่างมันสุกจั่งเอาไปซอยครับ ได้เวลาซอยแล้วครับพี่น้อง ซอยก่อนครับ จั่งเอาไปก้อย ถ้าติดตามพี่น้องเป็นหน้าต่างเลยครับ ก้อยใส่บักม่วงแซ่บๆมื้อนี้ มามาครับพี่น้องได้เวลาปรุงแล้วครับ ผักที่ซอยไว้กับบักม่วงครับ ใส่เบิดเลยครับ ปรุงเลยครับ ใส่บักพริกครับพี่น้อง เผ็ดๆจักหน่อย คั่วครับ ข้าวคั่ว ปลาแดกจักหน่อยครับ ปลาน้ำปลา ผงนัวครับพี่น้อง ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายๆมันจั่งแซ่บครับพี่น้อง คนเลยครับ เริ่มคือแล้วพี่น้อง เริ่มคือแล้วครับ ซิมครับพี่น้อง ซิม ซิม แซ่บแล้วครับพี่น้อง แซ่บแล้วครับ มากินนำกันครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ